สวัสดีครับ สำหรับ คลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับว่า แท็บกีตาร์นะฮะ เวลาเขาเขา ทำแท็บกีตาร์ออกมาเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆเยอะแยะเลยนะฮะ เป็นโค้งขึ้นโค้งลง เป็น โค้งคว่ำโค้งหงาย ความหมายมันคืออะไรแล้วเล่นยังไงนะครับ คราวนี้แท็บแท็บเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบก็คือถ้าเป็นห้าแถวเนี่ยเขาเรียกเป็นเป็นโน้ตนะฮะ ก็จะมีพวกขบเบ็ดหนึ่งชั้นสองชั้นอะไรพวกนี้ใส่นะฮะแต่ว่าตัวแท็บเนี่ยก็จะเป็น หกเส้นหกเส้นหกสายนะฮะ ก็สายสายบนสุดเนี่ยก็คือเส้นที่หนึ่งนะฮะ สายที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกก็เหมือนสายกีตาร์นะฮะ ไล่ขึ้นมานะฮะ โดยสายเส้นแรกเนี่ยจะเป็นเส้นที่หนึ่ง เสร็จแล้วเขาก็จะมีตัวเลขกำกับไว้ที่สายนะฮะว่า ถ้าเป็นเลขห้าสายที่หนึ่งนะฮะก็คือเราก็เอา นิ้วเนี่ยไปกดที่เฟสที่ห้านะ อย่างเงี้ยฮะ หรือว่าเส้นที่สองนะเขาบอกว่าไปช่องที่เจ็ดก็คือ เงี้ย แต่ในระหว่างตัวเลขเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆเยอะแยะนะ มาดูกันว่าสัญลักษณ์แต่ละตัวเนี่ยคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นผังให้อันนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นเบสิกนะครับเบื้องต้นสำหรับการอ่านแท็บนะแท็บกีตาร์ที่เป็นหก หกแถวนะฮะ มาดูตัวแรกกันนะครับที่เป็นตัว X นะฮะหรือว่ากากบาทนะฮะ หรือว่า P จุด M จุดนะคือการมิวนะฮะ การทำเสียงบอร์ดหรือว่าการอุดสายนะฮะ เสียงลักษณะก็คือสมมุติว่าเราจะเล่น เนี่ยก็คือ ช่วงที่เรา ทำให้เสียงมันบอดนะครับ ซึ่งเทคนิคการทำเสียง เสียงบอดนะฮะ ก็จะมีทำได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ สมมติว่าเราตีเนี่ยคอร์ดคอร์ด D นะฮะ คราวนี้ถ้าเรายกคอร์ด จับแบบแตะๆไว้นะฮะ มันก็จะเป็นเสียงเสียงบอร์ดให้นะฮะ ถ้ากดลงไปเต็มแรงก็จะเป็น ยกขึ้นมานะ อีกเทคนิคก็อีกเทคนิคหนึ่งก็คือการใช้มือขวานะครับ เราจะจับคอร์ดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะใช้อุ้งมือตัวนี้ทาบลงไปแล้วก็แล้วก็ดีด มันก็จะเป็นการทำเสียงบอร์ด อีกวิธีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอักษรตัวแรกนะครับนะการมิวเสียงนะคราวนี้มันก็จะมีพวกที่เป็น power chord นะเขาเรียกการอุดสายเขาก็จะใช้สัญลักษณ์เดียวกันเนี่ยนะเป็นรูปกากบาทตัวนี้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างทำให้ดูนะ อันนี้ก็คือปกตินะฮะ แต่เห็นว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะ ไม่หนักแน่นนะคราวนี้การทำ มิวมิวสายสำหรับตัวที่เป็น power chord เป็นอะไรเนี่ย ก็จะมีเทคนิคนะฮะก็คือเราจะใช้เราจะใช้อุ้งมือเราเนี่ย แตะลงไปนะฮะแตะเบาๆเนี่ยฮะ แล้วก็ดีดลงไป มันจะให้เสียงที่หนักแน่นแล้วก็มีเสียงเบส เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเราดีดปกติมันก็จะเป็นเสียง แต่ถ้าเราเอา อุ้งมือเข้าไปแตะครับ เสียงมันก็จะเป็น อ่าเป็นเหมือนพวก heavy metal พวก speed metal ที่เขาใช้กันนะครับ การอุดสายที่สำคัญนะครับเวลาเราทำเสียง ของ เสียงแตกนะฮะ สมมติว่าถ้าเราเล่นปกตินะ ถ้าเราอุดสายเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ มันก็จะให้สำเนียงที่น่าฟังขึ้นนะฮะ แล้วก็คนเล่นก็มันขึ้นด้วยสัญลักษณ์ต่อมานะครับเป็นตัว B นะฮะหรือ bend นะฮะ ก็คือการ ผมขึ้นให้ว่าดีดดันนะฮะ คือดีดก่อนแล้วค่อยดันสาย นะเช่นนะ อันนี้คือดีดแล้วค่อยดันสายนะครับ นะ แล้วก็สัญลักษณ์ต่อมานะครับ bend and release นะฮะก็คือ ดีดดันแล้วก็ผ่อน ผมจะให้จำง่ายๆนะครับสัญลักษณ์มันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับก็คือดีดดันขึ้นไปแล้วก็ผ่อนลงมา นะฮะ คราวนี้ก็มีอีกสัญลักษณ์หนึ่งคือ พี บี นะฮะหรือว่า Pre Bend นะฮะอันนี้คือดันขึ้นไปก่อนแล้วค่อยดีดนะฮะ ถ้าเสียงปกติก็จะอย่างนี้ เราก็ดันสายขึ้นไปก่อน นะ นะ นะอันนี้ก็คือเป็น P bend นะไอ้เป็น P bend and release นะฮะก็คือยกขึ้นไป ดีด แล้วก็ผ่อนลงมานะ นะครับสัญลักษณ์อีกตัวก็คือตัว ตัว H นะครับ หรือว่าเป็นโค้งความลงนะฮะอันนี้คือการทำ hammer on hammer on ก็คือการดีด ดีดก่อนที่โน้ตหนึ่งนะฮะแล้วก็ใช้นิ้วเคาะลงมา อีกโน้ตหนึ่งนะฮะ ครับอันนี้เรียก hammer on นะครับสัญลักษณ์ต่อมาก็เป็นตัว P นะฮะ อันนี้เป็น pull pull off นะคือการ ดีดแล้วก็ ดึงนิ้วขึ้น นะ ครับ สัญลักษณ์อีกอันหนึ่งนะครับก็เป็นขีด ขีด ขีดขึ้นนะก็คือการ สไลด์นิ้วจากเสียงต่ำไปเสียงสูงนะฮะ อีกสัญลักษณ์หนึ่งก็คือเป็น ขีดลงนะฮะก็คือ slide down อันนี้ก็คือการสไลด์จากเสียงที่สูงไปเสียงที่ต่ำนะฮะ ต่อไปคือสัญลักษณ์เหมือนเป็นคลื่นน้ำนะครับ vibrato นะฮะก็คือการ การสั่นหรือการเขย่าสายนะฮะ ครับต่อมานะครับสัญลักษณ์ตัว H นะครับหรือว่าก็คือเสียง harmonic การทำเสียง harmonic นะฮะ การทำเสียง harmonic นี่ก็มีเทคนิคการทำ ง่ายๆนะครับก็คือเราเอานิ้วแตะที่สายเบาๆนะฮะ พร้อมกับดีดแล้วก็ยกนิ้วขึ้น นะ อันนี้คือการทำเสียง harmonic นะฮะ คราวนี้เสียง harmonic เนี่ย มันก็ อีก อีกวิธีการหนึ่งก็คือเราใช้เสียง harmonic เนี่ยสำหรับการ เช็ค ว่ากีตาร์เราเนี่ยทั้งคอเนี่ย ให้เสียงที่ ตรงกัน นะในทุกๆ fret ที่เป็นอย่างเช่นเสียง E นะฮะ นะ และ E ข้างในที่เป็น harmonic นะฮะ ถ้ามันเท่ากันนะฮะแล้วก็เราใช้เครื่องวัดเสียงตัวนี้นะฮะ อย่างเช่นสายหนึ่งผมเนี่ย นะฮะมันจะขึ้นเป็นสีเขียวใช่ไหมฮะ แล้วเราลองมาแตะ harmonic ที่สายหนึ่งนะครับ นะฮะมันจะขึ้นเป็นสีเขียวเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ก็ใช้สำหรับการตั้ง อ่า intonation ของกีตาร์นะฮะ ให้ ทั้งคอเนี่ยไม่มีการเพี้ยนนะ ถามว่าสำคัญไหม ถ้าเกิดเราเล่นในห้องอัด นักดนตรีมืออาชีพนะที่ต้องอัด อัดเสียงอัดเพลงอะไรพวกนี้ก็น่าจะมีความจำเป็นนะที่ว่าจะต้องโน้ตจะต้องตรงกันนะ แต่สำหรับ นักดนตรีมือสมัครเล่นเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ เพราะว่าหูเราเนี่ยมันคงไม่ได้แยกชัดขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าผ่านห้องอัดเนี่ยมันจะมันจะชัดนะมันจะชัด นะ อันนี้การการปรับเนี่ยถ้าสมมุติว่า เราตั้งสายหนึ่งนะ นะ ตรงแล้ว ถ้าที่สายสิบสองนะครับอันนี้คือสายที่หนึ่งนะฮะเฟสที่สิบสอง ถ้ามันไม่ตรงนะ คือถ้าถ้าเพี้ยนเพี้ยนไปในทางที่สูง นะคือเพี้ยนไปทางที่สูงเนี่ยมันก็จะมีตัวตั้งก็คือ saddle ของกีตาร์ตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะมีไขให้เข้าออกได้นะ สำหรับกีตาร์ไฟฟ้า ถ้าเพี้ยนไปทางสูงเนี่ย เราก็จะต้องทำให้สายมันยาวขึ้น ก็คือต้องหมุนตามเข็มนาฬิกาให้ ให้ตัว saddle เนี่ยมันถอยลงไปข้างหลังนะฮะ แล้วก็ตั้งสายใหม่แล้วก็ test ที่สายหนึ่งสายเปล่านะฮะแล้วก็ harmonic ที่ fret สิบสองนะ จนกว่ามันจะตรงกันนะก็ทำทุกสายแบบนี้นะฮะ หลังจากที่ตรงกันหมดแล้วเนี่ยก็คือกีตาร์เราเนี่ยไม่ไม่มีการเพี้ยนทั่วคอเลยนะครับ ต่อไปเลยนะครับสัญลักษณ์คือ พี เอช นะฮะหรือว่า P จุด H จุดนะครับเป็น Pitch Harmonic นะฮะก็คือทำการทำเสียง harmonic จากการกัด pick นะ เราจับ pick แบบมินๆนะฮะแล้วก็ให้มันโดนส่วนหนึ่งเนี่ยโดนเนื้อของ นิ้วโป้เรานะ เนี่ยมันจะให้เสียงที่แบบ เสียงที่แหลม แล้วก็ลอยขึ้นมาส่วนมากก็ นักดนตรีล็อกก็ชอบใช้กันนะฮะ ใช้สำหรับการเวลาที่ว่าดันเสียงมาแล้ว ก็จะมีเสียงแหลมๆโผล่ขึ้นมาก็ ก็ทำให้เป็นเทคนิคหนึ่งในการเล่นนะฮะ อีกสัญลักษณ์ต่อมานะครับเป็นจุดสองจุดอันนี้ก็คือการเล่นซ้ำนะครับเป็นจุดที่ repeat นะ หลังจากที่เราแท็บเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องเขียนทั้งหมดนะ ถ้ามันเล่นเหมือนกันเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปว่าสองจุดเนี่ยก็คือกลับไปเล่นเหมือนเดิมอีกนะ ตรงไหนเล่นตรงไหนเขาก็จะใส่สัญลักษณ์เป็นสองจุดนะฮะ ครับอันสุดท้ายก็น่าจะเป็นการแท็บนะฮะคือการเคาะหรือการตบสายนะฮะ ครับอันนี้ก็การเป็นการเคาะเคาะสายนะฮะให้เกิดเสียงขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดู ตัวแท็บ ที่เป็นของจริงนะฮะว่าเขาเล่นยังไงนะ ครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูแท็บนะฮะของเพลง หัวใจสะออนนะฮะในตอนขึ้นต้นนะ จะเห็นว่าเขาเขาบอกว่าสายหนึ่งนะฮะ ช่องที่เจ็ด แล้วก็ hammer on มาช่องที่สิบ จริงๆมันเป็น hammer on and pull off นะครับก็คือต้อง กดลงไปแล้วก็ขึ้นมาด้วย นะฮะ ถัดมาจะเห็นว่าตรง สายหนึ่งช่องที่เจ็ดเนี่ย เขาก็จะทำเป็น สัญลักษณ์นี้นะฮะเสียงอย่างนี้ฮะ นะ นะฮะเจ็ด hammer on สิบแล้วก็ สายหนึ่งนะครับ fret ที่เจ็ด hammer on ไป fret ที่สิบ แล้วก็สั่นนะฮะ แล้วก็มา สิบ สิบสอง สิบสี่ เนี่ยก็คือสัญลักษณ์ในแท็บนะ คราวนี้จากสิบสี่เนี่ยมันก็จะมีสิบสี่ สิบห้า สิบสี่ สิบสองก็คือการ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะฮะที่เราอ่านในแท็บ นะฮะกรณีที่เราไม่ไม่เคยเล่นเพลงนั้นมาก่อนเลยเนี่ย มันก็จะคนที่อ่านแท็บเก่งๆนะเขาจะเล่นได้นะ แต่ว่าถ้าสำหรับผมเนี่ยก็คือต้องฟังเพลงนั้นก่อนด้วยต้องรู้สำเนียงต้องรู้ แล้วค่อยมาดูแท็บอีกทีหนึ่งนะ ส่วนมากก็ใช้แท็บเนี่ยในการที่แกะแกะโซโล่นะฮะ แล้วก็จะทำให้การแกะเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะตรงกับทางต้นฉบับนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทาง นักกีตาร์มือใหม่นะครับที่เริ่ม หัดอ่านแท็บนะว่าสัญลักษณ์ต่างๆมันเป็นยังไงแล้วแนวการเล่นจะเล่นแบบไหนจะแกะแท็บออกมายังไงให้เราเข้าใจแล้วก็เล่นได้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ